ล่าสุดเนี่ยคุณสนธิลิ้มทองกุลก็จะใช้ประเด็นนี้ออกมาในการกล่าวหาเขาใช้คำว่ากล่าวหานะไม่ร้องเรียนนะ
ครับ ครับ
กล่าวหารัฐบาล
อืม
ว่าขายชาติขายแผ่นดินอะไรต่างๆแล้วก็จะใช้มาเป็นเหตุในการขับไล่รัฐบาลในที่สุด
ครับ
อันนี้ก็คือท่าทีล่าสุด
อืม
แต่เราจะบอกว่าวันนี้เราจะไม่ได้แบบคือเราพูดเรื่อง MOU มาเยอะแล้ว วันนี้เราอยากพูดเรื่องรู้ทันสนธิ
สนธิลิ้มทองกุล มีคนรู้ไม่ทันด้วยเหรอชั่วโมงนี้ คือพอคุณทักษิณกลับมายังไงคุณสนธิเขาต้อง comeback อยู่แล้วเขาไม่เบื่อไม้เมากัน
เราอยากให้รู้ทันลงไปในรายละเอียดว่า
อ่า
วิธีการตั้งประเด็น
ครับ
วิธีการขยายประเด็นและวิธีการเลี้ยงกระแสแม้ว่าประเด็นนั้นจะถูกตอบไปแล้วเนี่ยมันถูกทำยังไง
อืม ครับ
แรกสุดวิธีการตั้งประเด็นเนี่ยถ้าสังเกตเขาจะตั้งประเด็น เรื่องชาตินิยมขึ้นมาก่อนเลย
ครับ
คือจุดกระแสปลุกขึ้นมาเลยด้วยคำว่าขายชาติจะเสียดินแดน
อืม ครับ
ไอ้คำว่าจะเสียเกาะกูดเนี่ยมันไม่ได้มาจากทางฝ่ายรัฐบาลมาก่อนนะ
อืม
มันมาจากคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นั่นแหละ
ครับ
ในช่วงแรกถ้าจำกันได้เขาบอกว่าเราจะเสียเกาะกูด
อืม ครับ
ไม่รู้คุณสนธิพูดไหมแต่ว่าแนวร่วมเนี่ยมีการพูดแน่นอนบอกว่าเราจะเสียเกาะกูด
อืม
พอตอนหลังเอา MOU มากางดูมาอ่านกัน
อ่า
มันเสียไม่ได้นี่
เกาะกูดไม่เสีย อ่า
พอตอนนี้ก็ต้องเปลี่ยนประเด็นแล้วบอกว่าเอ้ยเราไม่ได้บอกว่าจะเสียเกาะกูดมันจะเสีย
ครับ
เขตทางทะเลอย่างโน้นอย่างนี้นะคะ
อืม ครับ
แล้ววิธีการที่ใช้ก็คือบอกข้อมูลไม่หมด
อืมฮึ
อย่างใน MOU เนี่ยมันมีระบุชัด ในข้อ3วงเล็บขอไข่
อืม
ว่าการจะเจรจาเรื่องเขตทะเลที่มีปัญหาอ้างต่างคนต่างอ้างแล้วมาทับกันเนี่ย จะต้องเป็นไปตามหลักกฎหมายสากลก็คือหมายถึงกฎหมายทะเลนะคะ
ครับ อืม
มันมีการระบุไว้แล้ว
ครับ
ว่าจะคุยอะไรกันต้องเป็นตามนี้คือไม่ได้บอกว่าตกลงอะไรกันแล้วแต่บอกว่าจะต้องคุยกันแล้วต้องเป็นไปตามกฎหมายสากล
ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังมีการพูดอยู่เลยว่าเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมีพระบรมราชโองการ
ครับ
บอกว่าถ้าจะไปกำหนดเขตอะไรกันใหม่ต้องเป็นไปตามหลักกฎหมายสากลเพราะฉะนั้น
อืม
MOU เนี่ยขัดพระบรมราชโองการ
ครับ
นี่คือเทคนิคของการ
มันขัดยังไงอ่ะ
หมกเม็ดไงบอกข้อมูลไม่หมดไง
ไม่ส่วนตัวก็ยังง งงนะว่ามันขัดยังไงเออเพราะว่า MOU
มันไม่ขัดไง แต่เขาไม่อ่าน
เออ
MOU ให้คุณฟังไง
ครับ
แล้วเขาก็มาบอกว่ามันขัด
อ่ะเรามาพูดกันเลยว่า MOU ตัวนี้คืออะไรมันคืออะไรทำไมอยู่อีกฝ่ายบอกว่ามันขัด แต่พี่โบบอกมันไม่ขัดอ้าว
MOU ตัวนี้คือการหัวข้อของ
อ่ะ
MOU อ่ะ
ครับ
เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่ไทยกับกัมพูชาอ้างสิทธิ์ไหล่ทวีปทับซ้อนกันพื้นที่ตรงนั้นนะคะ
อืม ครับ อืมฮึ
แล้วก็โดยเนื้อหาเนี่ยมี2ประเด็น
ครับผม
1คือตั้งใจที่จะคุยกันเรื่องทรัพยากรปิโตรเลียมใต้ทะเลเพื่อให้เกิดการพัฒนาร่วม
อืม ครับ
2คือต้องคุยกันถึงเรื่องเขตไหล่ทวีปที่ต่างคนต่างอ้างแล้วมันทับกันอยู่คำว่าไหล่ทวีปนี่มีความสำคัญนะคะเพราะไหล่ทวีปนี่มันคือมันไกลออกมามากแล้วมันไม่ใช่จุดที่ใครจะทำอะไรตามใจชอบได้
ครับ อืม อืม ครับ
แต่เพียงแต่ต้องการขีดให้มันถูกต้องเพื่อที่ถ้าตรงไหนที่มันทับกันจริงๆเนี่ยจะได้คุยเรื่องทรัพยากรใต้ทะเล
ครับ
ซึ่งคือปิโตรเลียมด้วยกัน
อืม
แล้ว MOU ก็ระบุชัดว่า2เรื่องนี้ต้องไปคู่กันนะคุณจะไปคุยเรื่องใดเรื่องหนึ่งแยกกันไม่ได้
ครับ
นี่ก็เป็นจุดที่แม้แต่นายกบางทีงง
อืม
อ่ะแต่ MOU เขียนไว้อย่างนี้ไม่ว่าใครจะพูดยังไง
ครับ
ก็คือมันต้องไปด้วยกัน
อืม
3คือกลไกของการคุยให้แก้ปัญหาเรื่องนี้กลไกใช้อะไรก็ใช้
อืม
JTC Joint Technical Committee คณะกรรมการร่วมด้านเทคนิค
ครับ อืม
หมายความว่ามันต้องคุยกันในเชิงเทคนิค
ครับ
ว่าจะวัดจากตรงไหนใช้เงื่อนไขอะไรกฎหมายอะไรมาเกี่ยวข้องก็กรรมการร่วมด้านเทคนิคก็มีหน้าที่คุย2เรื่อง
ครับ
ดู2เรื่องนี้เพราะฉะนั้นเรื่องที่ต้องเกิดก่อนจริงๆก็คือเขตทะเลต้องเคลียร์
อืม
แล้วก็ถึงจะไปคุยเรื่องทรัพยากร
ครับ
แล้วเขาก็กำหนดไว้ชัดเจนในข้อ3ขอไข่ว่า เรื่องเขตทะเลเนี่ยต้องเป็นไปตามหลักกฎหมาย
สากล
ระหว่างประเทศใช่ซึ่งก็คือกฎหมายทะเลคืออนุสัญญา
อ่า ครับ
กรุงเจนีวา
ครับ
นะคะที่ทำกันหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายต่างคนต่างขีดเส้นของตัวเองแล้วอ่ะ
อืม
กฎหมายนี้มันเกิดทีหลังแต่
ครับ
MOU นี้มันบอกว่าต้องเป็นไปตามกฎหมายนี้
ครับ
แปลว่าอะไร
อืม
นี่คือประโยคสำคัญมาก
ครับ
แต่เวลาไปโจมตีกันว่าโอ้ยไอ้ทางโน้นไม่ทำตามกฎหมายทะเลอะไรหมกเม็ดข้อมูลตรงนี้ไว้ไม่พูดให้คนฟัง
ก็คือข้ามไปเลย
ข้ามไปเลย
ครับ
แล้วแถมยังมีหน้ามาอ้างด้วยนะว่าพระบรมราชโองการเขียนไว้ว่าถ้าจะขีดเส้นอะไรต้องเป็นไปตามกฎหมายทะเลแล้วก็มาบอกว่า
อืม
MOU นี้ขัด
อืม
ทั้งที่มันเขียนอยู่ตรงๆอ่ะ
ว่าเอากฎหมายสากลเอากฎหมายนานาชาติเอากฎหมายทะเลนี่แหละมาเป็นตัวตั้งแต่ไม่พูดถึงเลย
ใช่ใช่ ใช่
อ่า
แต่เขาก็ยังปั่นอย่างนั้นไปได้เพราะ คนก็ไม่มานั่งอ่าน MOU ทั้งที่ก็มีความยาวแค่2หน้าแค่นั้นน่ะ
ครับ เออ
เสร็จแล้วก็ใช้กลเม็ดอะไรอีกนอกจากจุดกระแสชาตินิยมบอกข้อมูลไม่หมดแล้ว
ครับ
ก็มีการพยายามเลี้ยงกระแสด้วยการเปิดข้อมูลใหม่
อืม
ข้อมูลที่จริงๆไม่ได้มีนัยยะอะไร
ครับ
แต่ทำให้มันเหมือนตื่นเต้นเช่น
แต่ดราม่าเยอะ
แผนที่เวอร์ชั่นต่างๆเต็มไปหมด
อ่า
ทั้งที่คุณไม่ต้องพูดถึงแผนที่อะไรทั้งนั้นน่ะ
ครับ
เพราะใน MOU เขาบอกอยู่แล้ว
ว่าจะใช้แผนที่ฉบับนี้
ว่ามันขีดไม่ตรงกันอยู่
อ่า
ว่ามันขีดไม่ตรงกันอยู่ถึงต้องมานั่งคุยกันไม่ได้มีใครยอมรับแผนที่อะไรของใคร
ครับ
ในแผนที่แนบ MOU ตรงข้างล่างตัวเล็กๆเนี่ยมีเขียนไว้ด้วยซ้ำว่าทุกอย่างเนี่ยรอการ
อืม
verify ทั้งหมด
ครับ
หมายถึงว่ารอการตรวจสอบรอการ confirm รอการยืนยันผ่านกลไก MOU นี้
อืม
แต่เวลาไปขึ้นเวทีกันทำยังไงก็ทำแบบนี้
ครับ อ่า
แล้วก็มีการเนี่ยปั่นกระแสไหนๆเขาขึ้นภาพนี้มาให้โดยมิได้นัดหมายเนี่ยนะ
ครับ
ก็ไอ้ตรงที่อ้อมเกาะกูดเนี่ยก็ไปปั่นกันว่าโหเนี่ยถ้ามันอ้อมแค่นี้แปลว่าถ้าเราจะกระโดดลงน้ำเนี่ยเราต้องไปขอมันอะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับ เออ
มันไม่ใช่ไงคะ
<laughs> เออแล้วทำไมมันต้องแหว่งแหว่งอย่างนั้นนะข้อสี่เนี่ย
เพราะตรงนั้นมันคือเกาะกูด
เออ
กัมพูชาเขาก็ใช้หลักอะไรขีดออกมาคือปกติเวลาต่างคนต่างขีดอ่ะมันก็ขีดให้กว้างใหญ่ไพศาลที่สุดอยู่แล้ว
ครับ เออ ฮะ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 
จะบอกว่าเส้นของเราเองเนี่ยก็ไปใกล้กับแผ่นดินกัมพูชามากๆเช่นกัน
ครับ
เพียงแต่เราไม่พูดเนอะเพราะเราก็แบบประเทศเราใช่ไหมเราขีดไกลแค่ไหน
อืม มันเป็นช่วงเวลาแห่งการอ้างสิทธิ์อยู่แล้วล่ะ
เราไม่ว่า
อ่า
เพราะฉะนั้นมันขีดขึ้นก่อนจะมีอนุสัญญา
ครับ
ที่ว่าด้วยกฎหมายทะเล
อ่า
อันล่าสุด
มันเป็นช่วงเวลาที่ใครมีปากกาก็อ้างกันไปได้หมดแหละ
แล้ว ใน MOU ระบุว่าเราจะมา
คุยกัน
ดูกันคุยกัน
อ่า
โดยอ้างอิงหลักกฎหมายนี้
ครับ
แล้วใครเสียเปรียบ
เออ ก็ไม่มีนี่
แล้วใครขายชาติแล้วใครจะเป็นอันตรายแล้วใครขัดพระบรมราชโองการ
เออ ครับเออ
ไม่ขัดเพียงแต่คุณไม่อ่าน MOU ให้คนฟังแล้วคุณก็บอกว่าขัด
เพราะพระราช เออ เออ
แล้วนอกจากนั้นมีการเปิดข้อมูลใหม่อะไรอีก
ครับ
มีเอกสารฉบับหนึ่งที่เรียกว่า Joint Communique
อืมหือ
Communique ก็เป็นภาษาฝรั่งเศส
ครับผม
ถ้าเป็นอังกฤษก็คือ communication
ฮะ
Joint Communication โดยสภาพอ่ะมันคล้ายๆกับบันทึกการประชุมอ่ะ
ครับ
คือมันเป็นการแถลงการร่วมหลังจากที่ผู้นำประเทศเขาไปเจอกัน
อืม
แล้วเขาคุยกันเสร็จเนี่ยเขาจะออก Joint Communique ออกมาเพื่อบอกคนว่าวันนี้เราอ่ะคุยอะไรกัน
ครับ
เอกสารเนี้ยมันทำขึ้นตอนที่อดีตนายกทักษิณไปพบกับฮุนเซน
อืม
แล้วก็คุยกันเป็น10กว่าประเด็น10 กว่า20ประเด็นเลยแหละ
ครับ อือฮึ
ว่าจะมีความร่วมมืออะไรด้านโน้นด้านนี้ด้านนั้นในเอกสารนี้มีการ mention นะคะมีการ mention อ๋อนี่เขามีเอกสารนี้ให้เราด้วยเหรอ
เออ
มีการ mention ว่าอันนี้มันอยู่ในข่าวนะคะไม่รู้ว่ามาจากสื่อไหนมีการ
ครับ
mention ว่า เรามีการทำ MOU 14เนี้ยร่วมกันเพื่อที่จะ
ครับ
หาทางออกถึง2ประเด็นที่อยู่ใน MOU ด้วยกันด้วย
อ่า
แค่นั้น
เออ
ก็มีการออกมาปั่นแบบ
ครับ
ทำเหมือนโหเอกสารนี้มันเอกสารลับมันถูกทำให้หายออกไปจากอินเทอร์เน็ตหมดแล้ว
อืม
เราก็เนี่ยแหละมันเป็นเอกสารที่ยืนยันว่าเราไปรับเขตทะเลของกัมพูชาแล้ว
มันไม่รับหรอกมันเก่า
มันรับยังไงมันแค่พูดถึงว่าเราทำ MOU นี้ด้วยกันแล้วเราก็จะยืนยันที่จะ
จะคุยกัน
แก้ปัญหาร่วมกันต่อไป
เออ คือถ้าไม่มีอันนี้ก็ไม่ต้องคุยกันเลยนะ
นี่คือข้อเท็จจริง ใช่แต่อันเนี้ยคือไม่มีนัยยะอะไรเลย
เออ
Joint Communique เนี่ยไม่มีนัยยะอะไรเลยแต่นี่คือเทคนิคของการเลี้ยงกระแสกุล
ฮะ เออ ครับ
คือการบอกว่าฉันไปขุดค้นพบเอกสารใหม่นี้มา
เออ
แล้วก็มาพูดเสมือนว่ามันน่าตื่นเต้น
อ่า ไอเด็ก
คนฟังก็โหนี่ไงมันเอาเอกสารนี้ไปแอบซ่อนไว้
นี่ไงมันขายชาติแล้วเออ
แล้วคุณไปอ่านหรือยังว่ามันเขียนว่าอะไร
มันแอบขายชาติไปแล้ว
แล้วปัญหาคืออะไร
เออ
เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือวิธีการ
ฮะ
pattern ที่คุณต้องรู้ให้ทัน
เออ
ถ้าคุณอยากจะไปเดินตามใครเนี่ย คุณต้องรู้ให้ทันว่าเขากำลังทำอะไรอยู่
ครับ
บยกสองเรื่องนี้นะมันเทียบเคียง pattern เดียวกันเป๊ะ ไม่ต่างกับเรื่องเขากระโดงเลย
อ่า
มีการเปิดประเด็นมาด้วยกระแสชาตินิยม
ครับ
ตารางนิ้วเดียวก็ไม่ให้เสีย
ยอมไม่ได้เลย อ่า
<laughs> เนี่ยมันจะมีแบบนักการเมืองมาฮุบที่แผ่นดิน
มันจะขายชาติ
เออ
ไอ้นี่ก็คือสนธิสัญญาขายชาติ MOU ขายชาติทุกอย่างมันขายชาติไปหมดอ่า
สองคือบอกข้อมูลไม่หมด หมกเม็ดข้อมูล
อ่า ครับ
ของเขากระโดงก็คือเรื่องศาลฎีกาบอกไม่ครบศาลปกครองสั่งว่าอะไรบอกไม่ครบ
อ่า
ไปพูดเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย
ครับ
นะคะสามก็คือเลี้ยงกระแสด้วยการเปิดข้อมูลที่ดูเหมือนข้อมูลใหม่
ครับ
แต่คุณไปดูใน detail มันไม่ใหม่และมันไม่มีนัยยะ
อืม อ่า
เรื่อง MOU 44 ต่อให้คุณเปิดอะไรมาอีกทั้งโลก มันก็ไม่มีความหมาย เพราะประเด็นมันอยู่ในสองหน้านั้น
ครับ อ่า
มันจบครบอยู่ในตัวแล้ว
มันจบแล้ว เออ
ใช่ และนอกจากนั้นก็คือสุดท้ายขาดไม่ได้เลย คืออ้างสถาบัน
อ่า
ต้องโหน
พระบรมราชโองการคำนี้ต้องมา
เขากระโดงก็ต้องมีพระบรมราชโองการ MOU ก็ต้องมีพระบรมราชโองการ
อ่า
ถามว่าไปดูเนื้อหาจริงๆ
ฮะ
มีปัญหาอะไรไหมทั้งสองเคส ไม่มีปัญหาอะไรเลย
อ่า
แต่นี่คือองค์ประกอบที่จะต้องมี
ครับ
ในการเคลื่อนไหว ในสิ่งที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงแต่ถ้าต้องการเลี้ยงกระแสให้ได้
อืม
ต้องทำด้วยวิธีนี้
ครับ
ก็คือเปิดมาด้วยประเด็นชาตินิยม 2 หมกเม็ดข้อมูล 3 เลี้ยงกระแสด้วยการเปิดข้อมูลมั่วๆ
อ่ะ ครับ
และ 4 ต้องโหน
อ่า
อ้างสถาบัน